สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้า สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนก๊อกน้ำของเครื่องกรองน้ำนะครับ ซึ่งก๊อกเก่าที่ผมใช้อยู่มันมันไหลค่อย มันไหลน้อยนะครับ เวลาเปิดน้ำออกจากเครื่องกรอง จะมาจะมาใส่กระติกน้ำที่เราใช้กินหรือว่าถังน้ำที่เราเอาไว้ใช้นี่ครับ มันมันช้านะครับ ถ้าถังถังน้ำที่ผมใช้ก็ประมาณสักถัง อืมประมาณสิบสองหรือสิบห้าลิตรผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นสิบสองลิตรเนาะเวลาเราจะเปิดก๊อกเอาน้ำใส่ถังเนี่ยมันต้องนั่งเฝ้านะครับ เพราะว่ามันนานเพราะกว่าจะเต็มผมว่าน่าจะเกือบยี่สิบนาทีนะครับวาล์วตัวนี้ผมก็สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ซื้อทาง Lazada นะครับ รูปร่างเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูน้ำเข้านะครับ ปกติไอ้เครื่องกรองน้ำมันจะสายขนาดนี้นะครับ คราวนี้ผมสั่งสั่งรูน้ำเข้ามาผิดขนาดนะครับไอ้นี่รู้สึกว่าจะเป็นความโตของของของตัวตัวนี้นะครับ ตัวหัวที่จะใส่รู้สึกว่าจะเป็น สี่จุด สี่จุดหก หรือ สี่จุดเจ็ด มิลนี่แหละครับ มันจะมีรุ่น สี่ มิลครับไอ้นี่รุ่น สี่จุดหก หรือ สี่ สี่จุดเจ็ด นะผมไม่แน่ใจผมลืมนะครับ คราวนี้เราสั่งตัวนี้มาใหญ่เราใช้สายขาวนี่ใส่ยากนะครับ เพราะว่ารูมันเล็กกว่านะครับ ใส่แบบนี้มันใส่ยากนะครับ มันมันจะพอดีกับสายตัวนี้นะครับ สายสีส้มๆนี่นะครับ มันจะเป็นสายของไอ้ไอ้ของลมนะครับ ของปั๊มลมที่เป็นสายหัวเป่าลมเป่าอะไรนะครับ พอดีผมมีอ่าสายเก่าอยู่ครับ ก็ตัดสายนี้มาใส่แทนนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ก็หมุนเข้าครับหมุนเข้างี้มันก็จะแน่นไปเองนะครับ มันก็จะบีบหัวไปเองเลยครับส่วนอุปกรณ์พวกนี้นะครับก็ถ้าเราไม่มีก็ไปซื้อเอานะครับเผอิญว่าของเก่าผมมีผมก็ไม่ได้ซื้อสักอย่างนะครับพวกนี้นะครับ ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ อันดับแรกก็คือ อุปกรณ์ตัวนี้ ก็ไปหาซื้อร้านไอ้วัสดุก่อสร้างขายพวกอุปกรณ์ประปานะครับก็ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นสามทางมีเกลียวนอกสองเกลียวในหนึ่งแบบนี้นะครับ เราก็จะมาประกอบแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาเกลียวนอก ด้านนี้นะครับด้าน ด้านฉากตัวนี้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้เป็นด้านเกลียวในนะครับ แล้วก็จะไปใส่กับหัวก๊อกตัวนี้นะครับ หัวก๊อกมันก็จะมีซีลยางอยู่นะครับสีขาวๆเห็นไหมครับเราก็ไม่ต้องไปพันเกลียวพันอะไรมันนะครับ ไม่ต้องไปพันอะไรก็ได้ครับถึงไม่มีซีลยางเราก็ใส่ไปเลยนะครับเพราะว่า น้ำเวลาเปิดมันก็ไหลไหลลงมาตรงนี้นะครับมันมันไม่ไม่ผ่านเกลียวอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้ครับตั้งฉาก ไอ้นี่เราก็จะใส่แบบนี้นะครับตัวนี้ใส่เพื่ออะไรครับเพื่อ อ่าเป็นขายึดนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะไปประกอบให้ดูที่ตัวเครื่องกรองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อต่อข้อต่อฉากนะครับ พอเราจะไปติดกับผนังแบบนี้นะครับ ไม่ต้องทากาวนะครับเพราะว่าเรา มันไม่มีน้ำผ่านนะครับเราเป็นตัว ตัวอ่าเป็นตัวไปยึดกับไอตัวผนัง ตัวมันตั้งฉาก ครับ อันนี้ก็ เป็นหางปลาไหลไม่ได้ใช้นะครับ เราไม่ใส่ก็ได้ครับปกติพอเราเปิดน้ำปั๊บน้ำก็จะไหล ออกนี่เลยครับแต่ว่าเรามีของอยู่ก็ใส่ไปไปให้มันเท่ๆสักหน่อยนะครับ ให้มันดูว่ามันมีเป็น เป็นหางน้ำแหลมออกมานะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับผมมันมีอยู่ครับไม่ได้ใช้ก็เอามาใส่ ครับให้มันดูสวยงามไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะไปประกอบ กับอ่าผนัง ตัวที่อยู่ไอ้ ที่กรองน้ำนะครับ นี่ครับไอ้ถังที่ว่าผมบอกว่าเวลาเราเปิดก๊อกน้ำแล้ว เอาใส่ถังตัวนี้นะครับ กว่าจะเต็มครับ นานอยู่นะครับผมนั่ง นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นานครับกว่าจะเต็มนะครับประมาณเพราะว่า ประมาณสักยี่สิบนาทีได้ครับกว่าจะเต็มนะครับ ครับนี่ก็คือก๊อกเก่ามันนะครับก๊อก มันน้ำมันไหลค่อยก็เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ดูก็ได้ครับความแรงของน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ไหลแค่นี้นะครับน้ำ นะครับให้ดูใกล้ๆครับน้ำไหลแค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนก๊อกแล้วมันจะไหลแรงกว่านี้ไหมครับผม มันต้องแรงกว่าครับเพราะว่ารูมันใหญ่กว่า แล้วก็วาล์วตัวนี้มันเป็นวาล์วลักษณะเหมือนอ่า เหมือนมะเฟืองนะครับมันจะ น้ำผ่านได้น้อยครับแต่ว่าวาล์วที่ผมซื้อมาใหม่นะครับก๊อกที่ผมซื้อมาใหม่มันจะเป็น มาปิดก่อนครับลักษณะมันจะเป็น เอ่อ เป็นแบบเขาเรียกว่าแบบบอลวาล์วนะครับบอลวาล์ว รูมันก็จะกว้างนะครับ เขาเรียกว่าบอลวาล์วนะครับเนาะ เปิดมันก็น้ำผ่าน ออกมาได้หมดเลยครับไม่มีออกออกไม่เต็มที่ครับน้ำมาน้ำมาเท่าไรก็ออกเท่านั้นนะครับประมาณนั้นครับโอเคครับเดี๋ยวก็จะติดตั้งให้ดูนะครับ โอเคครับแน่น สายนี้นะครับสายน้ำออกจากกองมหาก๊อกนะครับ เราก็จะตัดสายตัวนี้ไปเข้าแทงครับเราก็วัดดูขนาดก่อนว่าจะตัดขนาดไหนครับมันถึงจะ พอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเก่าออกก็ปิดก๊อกก่อนนะครับปิดน้ำก่อน เพราะน้ำในระบบ ใน เครื่องกรองยังมีนะครับ เปิดน้ำเก่าออกก่อนก็ได้นะครับ ต้องเปิดก่อนนะครับมันก็จะไม่เปิดมันก็จะไหล ก็การเอาสายออกมันก็จะเป็นล็อกครับเห็นไหมครับสีฟ้าๆนี่นะครับ มันจะเป็นล็อกไม่ให้ไอตัว ตัวล็อกสายมัน มันผุบไปไหนนะครับ เกิดมันผุบเข้าไปข้างในแล้วมันก็จะทำให้สายหลวมนะครับตัวนี้เป็นตัว ล็อกให้สายแน่นนะครับเวลาเราจะออกเราก็กด ตัว ล็อกมันเข้าไปข้างในแล้วก็สายออกนะครับ นี่ครับออกเลยครับสายเก่า สายเก่าเราก็ไว้อย่างนี้นะครับ ก๊อกเก่าเราก็ไม่ถอดนะครับไปอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็เอาสายใหม่ก๊อกใหม่ใส่เข้าไป น่าจะได้นะครับแค่นี้ ครับถ้ามันไม่รั่วไม่อะไรก็โอเคนะครับใส่ตัวล็อกไปนะครับตัวสีฟ้าๆนี่นะครับ โอเคน่าจะได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เราก็มาทดสอบนะครับ เปิดน้ำดูนะครับ ดูมันจะไหลแรงกับเขาไหมครับ ตอนนี้เปิดน้ำใส่กองนะครับนี่เราก็เปิดออกจากกองมาหา ลงมานะครับเปิดน้ำใช้นะครับ เห็นไหมครับ ไหลแรงนะครับดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับ นี่คือน้ำจาก ก๊อกใหม่ที่เราเปลี่ยนนะครับ แรงกว่าเก่าเยอะนะครับ แรงกว่าเป็นเท่าตัวนะครับ โอเคนะครับก็ได้ผลนะครับเราเปลี่ยนก๊อกดัดแปลงเอาครับ ที่สำคัญก็คือเราหาตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ก็ไปค้นดูในออนไลน์นะครับ Lazada ก็ให้มันดูกับให้มันให้มันเข้ากันกับไอ้ กับสาย สายของเครื่องกรองของเรานะครับ ผมสั่งมานี่มัน มันจะใหญ่กว่านะครับทางน้ำเข้านี่ไอตัว ตัวเดือยมันนะครับตัวเดือยมัน ก็พอดีมีไอ้ ไอ้สายของปั๊มลมตัวนี้นะครับของสายของปั๊มลม มันเข้ากันพอดีนะครับเป็นมันเป็นรุ่นเดียวกับสายปั๊มลมนะครับ แล้วก็สายปั๊มลมมาใส่แล้วก็เอาสาย สายน้ำเรามาใส่อีกทีนะครับโอเคครับน้ำเห็นไหมครับน้ำแป๊บเดียวเกือบเต็มหม้อเลยครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับการเปลี่ยนก๊อกน้ำที่มัน ไหลช้าครับก๊อกเก่าคือตัวนี้นะครับไหลช้านะครับ มาเป็นมันไหลไวนะครับเวลาเราจะเอาน้ำไปใช้มันได้ไม่ไม่เสียเวลามากนะครับโอเคนะครับ